กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอิดนะฮะในวันนี้มาอยู่เกม Call of Duty Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับภายในวันนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวเจ้าปืนใหม่นะครับทุกคนซึ่งปืนนี้เป็นปืนสาย LMG กับปืน RAAL MG นั่นเองนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้ปืนนี้มาครอบครองนะครับคุณก็สามารถที่จะได้มันมาในเลเวล 21 ของ Battle Pass Season ที่ 11 นั่นเองนะครับผม ก่อนจะไปรับชมของแต่งกันนะครับผมจะมาสรุปแบบว่าคร่าวๆให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนนะครับผมว่าเจ้าปืนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับข้อดีและข้อเสียของมันเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับโดยข้อดีของมันเลยนะครับก็คือ damage ของมันนั่นเอง แล้วก็กระสุนของมันด้วยนะครับ damage ของเจ้าปืนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะจัดจ้านกันเลยนั่นเองนะครับส่วนกระสุนเนี่ยมากที่สุดของเขานะครับก็คือ 150 นัดนั่นเอง นะครับผมส่วนข้อเสียเนี่ยผมก็ ต้องบอกกับท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าข้อเสียเนี่ยมันมีเยอะมากนะครับเยอะกว่าข้อดีโดยข้อเสียก็คือ มันเดินช้านะครับผมสับปืนช้านะครับไม่ว่าจะเป็นสับระเบิดสับมีดหรือว่าสับอาวุธรองเนี่ยช้าไปหมดเลยซูมก็ช้านะครับและที่สำคัญ reload ช้าด้วยนั่นเอง นะครับผม ก็มันช้าหมดทุกอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูของแต่งก่อนเลยนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับอันนี้เป็นของแต่งสายสมดุลนะครับผมก็เลือกแต่งออกมาเป็นแบบนี้นะครับผมท่านผู้ชมก็สามารถที่จะแต่งตามกันได้นะครับโดยของแต่งอย่างแรกนะครับลำกล้องปืนนะครับผมจะใช้เป็น 26.0 RAAL X Force นั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเพิ่มระยะ damage แล้วก็เพิ่มความไวกระสุนนั่นเอง นะครับผมก็คือปกติแล้วเนี่ยข้อเสียของมันก็มีอย่างหนึ่งนะครับก็คือความไวกระสุนค่อนข้างที่จะช้านะครับผมก็เลยบวก 30 ความไวกระสุนนะครับให้มันเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองแต่มันก็เอาตามตรงนะมันก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะต่อมานะครับเป็น Stoke ผมจะใช้เป็น FTAC Elevate นะครับผมก็คือซูมไวนะครับตัวนี้ก็จะเป็นซูมไวอย่างเดียวเลยนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าเป็นสายสมดุลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องแต่งซูมไวมาบ้างนะครับไม่ใช่แบบว่าเอาแบบคุมง่ายๆคือปืนนี้มันคุมง่ายอยู่แล้วนะครับก็แต่งซูมไวมาบ้างนะครับจะได้ไม่ซูมช้าเกินไปนะฮะเลเซอร์ผมจะใช้เป็น OWC Laser Tactical นะครับตัวนี้ก็ซูมไวมาอีกแล้วนะครับแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงด้วยนั่นเองถึงแม้นะครับศัตรูจะเห็นเลเซอร์ของเรานะครับแต่อย่างน้อยนะครับมันก็ยังซูมไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองต่อมาเป็นใต้ลำกล้องผมจะใช้เป็น Snatch Foregrip นะครับตัวนี้ดีมากเลยนะครับผมลองมาหลายๆตัวแล้วนะครับผมว่านะตัวนี้ดีที่สุดสำหรับผมนะก็คือซูมไวแล้วก็ลดแรงดีดแนวตั้งนะครับก็คือลดแรงดีดแนวตั้งด้วยแล้วก็ซูมไวด้วยนั่นเองนะครับต่อไป magazine นะครับผมจะใช้ตัว150ไปเลยนะครับเพราะว่า50กับ150เนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างกันนะครับต่างกันแค่ว่า50เนี่ยกระสุนมันค่อนข้างที่จะน้อยกว่า150เนี่ยค่อนข้างที่เยอะกว่านะครับแถมในเรื่องของการซูมในเรื่องของการเคลื่อนที่หรืออะไรต่างๆการสับปืนอะไรเงี้ยมันก็น่าจะเหมือนเดิมเลยนะครับแต่เพียงแค่ว่า50เนี่ยจะมีแบบว่าการซูมที่ไวกว่านะครับผมส่วนตัว150เนี่ยจะช้ากว่าแต่ช้ากว่าไม่มากนะครับอันนี้ผมลองแล้วนะฮะ
It tastes good like soul food.
Parked up outside in the old school.
เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูนะครับว่าเจ้าปืนนี้เป็นยังไงนะครับก็มาอยู่กับ Shipment Hardpoint นะครับผม ซึ่งผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเจ้าปืนนี้เนี่ยผมเอามาเล่นเป็นครั้งแรกเลย นะครับ โอเค ชึบ ซูมช้านะ แต่ว่า damage แรงนะครับผมประมาณ3เม็ดตายเลยนะครับ ถือว่าแรงมากๆนะฮะ โอเค ตอนนี้ พบข้อดีแล้วก็ข้อเสีย นะครับ โอเคเข้าหลังนะ ลงเข้าหลังเฉย ไม่เป็นไร ชึบ โอเค ชึบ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 โอเย่ reload ช้า แชวบแชวบ ซูมช้า reload ช้านะครับเคลื่อนที่ช้านะครับผม แต่แรง โอเคปึ๊บ โอเคได้นิวเคลียร์พอดีนะครับ ยังไม่ใช้นะ อุ้ย เอ้ย no scope แม่นอยู่นะ เมื่อกี้ลอง no scope ดูนะครับ ถือว่า แม่นอยู่นะครับ no scope โอเคหลังเข้า แม่นนะครับแต่เมื่อกี้ผมยิงไม่โดนนะครับเดินเลยตัวมันนะ กดนิวเคลียร์แป๊บ เฮ้ยแต่ว่าถ้าแบบว่าเผลอๆเล่นทีเผลอเห็นไหม ถ้าเดินยัดอะแบบว่าเผลอๆเล่นทีเผลอแล้วเดินยัดแบบ no scope ถือว่าดีอยู่นะครับ ถือว่ามันค่อนข้างที่จะดี แต่อาจจะสู้พวก USS 9 ไม่ได้นะ ชึบโอเคฮะปึ๊บ เฮ้ยแต่ว่าลั่นเนี่ยมันไม่ได้ลั่นช้าเลย คือมันอาจจะลั่นช้ากว่า MG หรือว่า LMG บางกระบอกนะแต่ว่า ผมว่ามันก็ไม่ได้ลั่นช้าจนเกินไปนะ พอรับได้นะครับ เสียงปืนก็ดังนะ <laughs> ไม่โดน โอเค ชึบชึบ สับช้านะเนี่ย แต่สำหรับสายแคมป์น่าจะถูกใจกันนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะช้าหมดเลยนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเอาไปแคมป์เนี่ยได้อยู่ นะครับ เพราะว่าการแคมป์เนี่ยมันก็ไม่ได้ขยับเยอะนะฮะ โอเค reload แป๊บ ไม่น่าจะแป๊บอะสักครู่ <laughs> นานจัด คือถ้าเราเอาไปแคมป์นะครับผม บอกเลยว่าน่าจะดีนะ เพราะว่ามันยิงระยะไกลระยะกลางระยะใกล้เนี่ยถือว่าโอเคเลย นะครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยปืนมันค่อนข้างที่จะหนักนะครับ ถ้าสายแคมป์เนี่ยผมบอกเลยว่าสุดยอด นะครับ ถ้าเล่นแบบว่าอยู่กับที่นะครับ ซูมศัตรูเนี่ยซูมไปซูมมานะครับ หาตำแหน่งศัตรูไปเรื่อยๆถือว่าดีนะครับ แต่ถ้าเอาไปบุกได้ไหมเหรอ ผมไม่แนะนำนะ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณแม่นแบบว่า no scope ก็สามารถทำได้นะครับ มันก็ดีอยู่นะ โอเค โอเค หลังเข้า ไม่รู้นะครับ ตอนนี้ปืน Matrix หรือว่า Legendary ของ skin นี้ก็ยังไม่มานะครับ ผมก็ ยังไม่รู้นะว่า Matrix มันจะเป็น Matrix หรือว่าจะเป็น Legendary นะครับ แต่ดูจากทรงแล้วน่าจะเป็น Legendary นะ ถ้าเป็น Matrix เนี่ย ผมก็ต้องดูอีกทีนะครับว่า มันยังไง เพราะว่าปืนมันก็ไม่ค่อยที่จะนะ คือมันโหดไหม คือมันก็โหดแหละนะครับ โหดตรงที่ว่า damage มันจัดจ้าน เอาไปแคมป์นี่สบายเลย นะครับ กระสุนก็เยอะอยู่นะครับผม แต่ถ้าผมคิดนะว่ามันก็ไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่แหละนะ แต่ถ้าสมมติว่ามี Matrix เข้ามาเนี่ย ก็ต้องดูในตัวปืนของมันนะครับ ว่ามันโหดหรือเปล่านะครับ ส่วนใหญ่นะ ปืนโหดๆ พวก meta ต่างๆนะครับ อย่างเช่น UAS 9 นะครับ เมื่อซีซั่นที่แล้วเนาะ ก็คือที่เข้ามาเนี่ย มันมีปืน Matrix เพราะว่าเจ้าตัวปืนเนี่ยมันโกง มันโหดนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วปืนโหด ปืนโกง ปืน OP จะมีปืนแดงอะถูกต้องไหม นะครับ ซึ่ง ไม่แน่ใจเหมือนกัน อาจจะเป็นปืน Legend มากกว่านะ ผมก็ไม่รู้นะ ถ้ามีเข้ามาเดี๋ยวผมก็ค่อยทำรีวิวแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Matrix หรือว่าจะเป็น Legendary นะฮะ จึ๊บโอเค ระยะนี้ก็คือแบบ no scope เมื่อกี้ยิงไม่โดนเว้ย โอเค จึ๊บโอเค โอ้เย่ ส่วนเรื่องของทะลุกำแพงเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ <laughs> มันทำได้อยู่แล้วนะ ปืนนี้ หลังเข้าอีกแล้ว หลังกูนี่มันช่องว่างนะเนี่ย <laughs> โอเค แนะนำให้ซูมรอแบบนี้เลยนะ แบบผมอะ เพราะว่า มันไม่ทันอะ <laughs> นะครับ มันต้องเล่นอย่างนี้จริงๆทุกคน ต้องซูมรอนะครับ ในเมื่อระยะประชิดเนี่ย ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่สำหรับปืนนี้ reload ก็ช้า เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ โดยรวมแล้วนะครับ ปืนนี้ก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียปนกันไป นะครับ ถึงแม้ว่าข้อเสียจะเยอะกว่านะครับ แต่ว่า เหมือนที่ผมบอกไปนะครับ ว่าถ้าสมมุติว่าคุณเล่นเป็นสายแคมป์แบบจริงๆนะ ก็ข้อเสียก็อาจจะพอถูๆไถๆกันไปได้นะครับ ก็ข้อเสียของมันเนี่ยก็คือซูมช้านะครับ เดินก็ช้านะครับผมสับปืนช้า แล้วก็ reload ช้าด้วยนั่นเอง ส่วนข้อดีนะครับ damage ของมันจัดจ้านนะครับ กระสุนเยอะนะครับผม แล้วก็ยิงทะลุกำแพงได้ง่ายนะครับ แล้วก็ การลั่นของกระสุนเนี่ยถือว่าไม่ได้ช้าจนเกินไปเลยนะครับผม ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าปืนใหม่ RAAL MG นะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดี